บอกเธอไว้เลยนะ ฉันไม่มีวันชอบเธอ และฉันก็ไม่มีวันจะคบกับเธอด้วย
เออ ได้ข่าวว่าน่าจะกลับบ้านเกิดไปแต่งงานนะ หลังจากที่คุณกลับไปบ้านเกิดอ่ะผู้ชายคนนั้นเขาก็ได้ประสบอุบัติเหตุ
ฮะ คุณพูดอะไรนะ แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
กะเพราไก่หนึ่งที่ครับ
ได้ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องมาหาฉัน หูตึงหรือไง จะมาอีกทำไมเนี่ย น่ารำคาญจริงเลย
ผมเป็นลูกค้าคุณนะ เจ้าพูดแบบนี้อ่ะมันไม่ได้
ก็แล้วแต่นะ จะมากี่ครั้งกี่ครั้ง ยังไงฉันก็ไม่ชอบเธอหรอก
อย่าพูดเลย อนาคตอ่ะมันเป็นสิ่งไม่แน่นอน
เรื่องอื่นฉันไม่รู้ แต่ฉันบอกเธอไว้เลยนะ ฉันไม่มีวันชอบเธอ และฉันก็ไม่มีวันจะคบกับเธอด้วย เชื่อ ฉันคงเปิดร้านที่นี่อีกไม่นานแล้วแหละ
แล้วคุณจะไปไหนเหรอ บอกผมหน่อยได้ไหม ผมจะตามไปอุดหนุนคุณ
เธอจะบ้าเหรอ ใครบอกว่าฉันจะเปิดร้านนี้ไปตลอดชีวิต
งั้นคุณจะไปทำอะไรล่ะ
ฉันอยากลองทำอะไรใหม่ๆบ้างอะ ฉันก็จะไปเป็นพนักงานออฟฟิศ สะพายกระเป๋าสวยๆ ใส่ส้นสูง ใส่สูท ใส่เสื้อผ้าสวยๆ นั่งทำงานห้องแอร์ อะไรประมาณนั้นอะ มันคือความฝันของฉันเลยนะ
ก็เข้าใจอยู่นะ
เออ แล้วฉันจะบอกเธอทำไมเนี่ย เสียเวลาฉันจริงๆเลย ฉันไปละ ต่อไปนี้ไม่ต้องมาอีกนะ
เดี๋ยวก่อน วันนี้อ่ะวันเกิดคุณไม่ใช่เหรอ ผมซื้อของขวัญมาให้คุณ
ฉันบอกเธอว่าไม่ใช่หรอ ไม่ต้องซื้อมาให้ฉัน
คุณอย่าปฏิเสธผมเลย แค่เพื่อนอ่ะ ซื้อของขวัญให้แค่นี้อ่ะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ลองเปิดดูสิ คุณชอบไหม
กระเป๋ายี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่ชอบ ว่าไงคะพ่อ หนูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ต้องโทรหาหนูอีก แต่งงานงั้นเหรอ ถ้าแต่งกับคนรวยอ่ะหนูจะแต่ง
รับอะไรดีครับ
พี่ครับ ขวัญเขาไปไหนเหรอครับ พี่พอจะรู้ไหมครับ แล้วทำไมพี่มาเปิดร้านแทนฮะ
ขวัญเหรอ อืม ขอเซ็นร้านนี้ให้ผมแล้ว
แล้วเขาไปไหนเหรอครับ
เออ ได้ข่าวว่าน่าจะกลับบ้านเกิดไปแต่งงานนะ
จริงเหรอครับ
พี่คะสุกี้แห้งที่หนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ รอแป๊บนึงนะ นี่คุณขวัญใช่ไหมครับ ไม่เจอกันตั้งสองสามปี สวยขึ้นนะครับ แล้วคุณกลับมาเมื่อไหร่ล่ะครับ
ฉันเพิ่งกลับมาสองสามวันนี่แหละค่ะ
อืม เออคุณ เมื่อสามปีที่แล้วที่คุณเซ้งร้านให้ผมอ่ะ หลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งมาตามหาคุณที่ร้านทุกวันเลยนะ แล้วพวกคุณสองคนได้ติดต่อกันบ้างหรือเปล่าครับ
ที่ฉันกลับมาครั้งเนี้ย ก็เพราะเขาคนนี้แหละค่ะ
งั้นตามสบายนะครับ ผมไปเตรียมอาหารก่อน
กว่าฉันจะผ่านเรื่องร้ายๆพวกนั้นต้องเสียเวลาไปตั้งสองปี ฉันกลับมาครั้งนี้คงจะยังไม่สายนะ เพราะว่าฉันค้นพบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ที่จริงแล้วอยู่ข้างๆฉันนี่เอง
ผมนี่เสียดายแทนคุณจริงๆเลยนะ คุณอ่ะกลับมาช้าไป หลังจากที่คุณกลับไปบ้านเกิดอ่ะ ผู้ชายคนนั้นเขาก็ได้ประสบอุบัติเหตุ
ฮะ คุณพูดอะไรนะ แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ
ขวัญ ขวัญ ไม่คิดเลยนะว่าเรามาเจอกันอีก
อ้าว ทำไมไม่ให้ผมพูดให้จบก่อนล่ะ อ่ะงั้นผมไม่กลัวละ ผมทำกับข้าวก่อน
ขวัญ ฝันของคุณน่ะ ที่ว่าเป็นพนักงานบริษัทอะไรนั่นน่ะ เป็นจริงหรือยัง
อย่าไปพูดถึงมันเลย นั่นน่ะมันแค่อดีต แต่ตอนเนี้ยฉันกำลังตามหาความฝันอันใหม่ มันสำคัญกับฉันมากเลยนะ เดี๋ยวฉันให้เธอดู
อะไรเหรอ
พี่ต่อ
อยู่ตรงนี้นี่เอง หนูตามหาตั้งนาน
ขอโทษนะที่ไม่ได้บอก อ๋อ โม นี่ขวัญนะ ขวัญ นี่โมนะ แฟนผมเองอะ
ยินดีที่รู้จัก ฉันชื่อขวัญนะ
เออชื่อขวัญ อ๋อ คนนี้นี่เองพี่ขวัญ เห็นพี่ต่อชอบเล่าเรื่องของพี่ให้หนูฟังบ่อยๆน่ะ เมื่อก่อนพี่เคยเปิดร้านอาหารตรงนี้ใช่ไหมคะ พี่ต่อบอกว่าฝีมือพี่เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ
แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่ามีอะไรให้ผมดูเหรอ
เปล่า ไม่มีอะไร
เอ่อ ตอนนี้คุณคงแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วสินะ วันเสาร์หน้า เชิญคุณมางานแต่งผมกับโมด้วยนะ ที่โรงแรมกันเองนะครับ เชิญพี่ด้วยนะครับ
ได้ครับ ยินดีด้วยนะครับ
ขอเชิญคุณกับครอบครัวมาร่วมงานด้วยนะ
ใช่ค่ะ อาทิตย์หน้าเราสองคนก็แต่งงานกันแล้ว อย่าลืมมาร่วมงานนะคะ
งั้นเราสองคนขอตัวก่อนนะ
ขอตัวก่อนนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะขวัญ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะ ขอให้ฝันของคุณเป็นจริง
อันนี้ ได้ละ ได้ข่าวว่าน้องผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาเป็นพยาบาล ก็เพราะว่าน้องผู้ชายคนนั้นอ่ะ เขามาหาคุณที่ร้านแทบทุกวันเลย มีอยู่วันหนึ่ง เขาจะมาหาคุณ โดยที่ไม่ระวังตัว ข้ามถนนเลยสะดุดล้มเลยถูกรถชน ส่วนน้องผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เขามาพร้อมกับรถฉุกเฉิน เขาเลยได้รู้จักกันมากขึ้น <sighs> นี่มันพรหมลิขิตแท้ๆว่าแต่คุณเหอะ กลับมาครั้งเนี้ย ดูการแต่งตัวสวยขึ้นนะ สงสัยจะได้ผัวเลยละสิ ช่างเหอะ ผมไม่กวนคุณละตามสบายเลยนะ
วินาทีที่น้องคนนั้นพูดคำนี้ออกมา มันสื่อถึงว่าตอนนี้อะไรอะไรมันก็สายไปแล้ว ระหว่างเรา มันเป็นเพียงแค่อดีต สุดท้ายแล้วเหลือแค่ความทรงจำแค่นั้นเอง ยินดีกับเธอด้วยนะ